แสดงความคิดเห็นในกิจกรรมแรกกันได้
ไปเข้าห้องน้ำ
โอ้ควรจะพูด concept สำคัญแล้วนะเนี่ยอ่าเร็ว ปวดจริงปวดมากไหม
ก็ได้
ทนอีกนิดนึงนะเดี๋ยวครูจะสรุป กิจกรรมนี้ให้ฟังนิดนึงนะคะ อันนี้คือให้เขียนมาตามความเข้าใจของเราเองนะคะจะเห็นว่ามันเป็นคำถามห้วนๆสั้นๆทีแรกเรางงอาจารย์พูดอะไรไม่เข้าใจนะคะที่เราเขียนมาทุกคนก็ ถามว่าถูกหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ก็ไม่ทั้งหมด นะคะ
ใคร
ครูอยากให้เราเข้าใจว่า
ต้องไปต้น
การที่เราจะเขียน
อ๋อไปสอบมาใช่ไหมไปสอบมาใช่ไหมไปซ้อมเต้นเอา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ซ้อมเต้นวันเด็กเหรอคะสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆด้วยค่ะ พี่ๆสวัสดีน้องด้วยค่ะน้องน้องแทนนั่งนั่งก่อนนะคะ จ้า
ไม่เอาอะไรมาดู